พ่อสอนลูกของทวีบุญเกต ให้เสียงอ่านโดยศราวุธ ชัยดี ปีนังวันที่ 23 ตุลาคม 2493 บูลูกรัก เมื่อวันที่ 14 เดือนก่อน พ่อได้มีจดหมายมาถึงลูกหนึ่งฉบับ สอนเรื่องการมีความกตัญญูรู้คุณคน และการไม่เอาเปรียบเห็นแก่ตัว ในฉบับนี้พ่อจะได้สอนเรื่องอื่นต่อไป 9. ไม่อวดดีถือตัว หรือเย่อหยิ่งจองหองดูถูกเหยียดหยามคนอื่น แต่จะต้องรู้จักเจียมตัว ไม่ทำตัวให้สูงเกินกว่าฐานะที่เป็นจริง คนเราต่างไม่ชอบให้ใครมาแสดงความอวดดี เย่อหยิ่งจองหอง และดูถูกเหยียดหยามด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าเขาผู้นั้นจะดีวิเศษมาจากไหน เพราะต่างก็มีความทะนงถือดีในตัวเองว่าตนก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกัน ถึงจะไม่มีในทางใดก็ต้องมีดีในทางหนึ่ง ยิ่งสมัยนี้เป็นสมัยประชาธิปไตย ทุกคนต้องอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของกฎหมายอย่างเดียวกัน และเท่าเทียมกันด้วยแล้ว ตำแหน่งฐานะหรือความยากดีมีจนจึงไม่ก่อให้เกิดขึ้นซึ่งเอกสิทธิ์แต่อย่างใด ฉะนั้นเมื่อต่างมีความเสมอภาคเช่นนี้ การยกตนข่มท่านหรือการเย่อหยิ่งจองหอง ดูถูกเหยียดหยามคนอื่น เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง ผู้ที่มีนิสัยเย่อหยิ่งจองหองและชอบดูถูกเหยียดหยามคนนั้น ได้ชื่อว่าเป็นคนโง่ และตั้งตนอยู่ในความประมาท เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง คนมีอาจกลายเป็นคนจน และคนจนอาจกลับมาเป็นคนมีก็ได้ แม้คนเดินถนนวันหนึ่งอาจกลายมาเป็นรัฐมนตรี คนอยู่ตึกอาจต้องมานอนข้างถนน หรือคนที่เรานึกว่าไม่มีความสำคัญอะไร แต่วันหนึ่งเราอาจต้องไปขอความช่วยเหลือพึ่งพาจากเขาก็ได้ จะไปเอาอะไรแน่กับโลกมนุษย์นี้ มันก็เท่ากับละครโรงใหญ่นี่เอง มนุษย์ก็เปรียบเหมือนตัวละคร ต่างแสดงไปตามบทบาทของเรื่อง ซึ่งกรรม หรือซึ่งบางคนเรียกว่าพรหมลิขิต ได้กำหนดให้ไว้ บางคนก็เล่นเป็นตัวสำคัญ บางคนก็เล่นเป็นเพียงตัวเลว หรือตัวเลวต้องกลับมาเล่นเป็นตัวดีก็ได้ เช่นนี้เป็นต้น แต่ความจริงทุกคนก็คือตัวละคร และในที่สุดก็จบฉากของตนด้วยการตาย มาตัวเปล่าไปตัวเปล่าด้วยกันทั้งนั้น ปล่อยให้คนอื่นที่ยังมีชีวิตอยู่เล่นต่อไป จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของตนบ้าง หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปไม่รู้จักจบจากสิ้น และก็ด้วยการปลงตกในความไม่เที่ยง ด้วยเห็นว่าโลกนี้เป็นละครโรงใหญ่นี่เอง สมเด็จพระบรมศาสดาของเรา จึงได้ทรงสละทุกสิ่งทุกอย่าง คือความสุขอำนาจทรัพย์สมบัติตลอดจนลูกเมียและร่างกาย ออกทรงผนวด ทรงศึกษาด้วยพระองค์เองจนทรงรู้แจ้งเห็นจริงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ก็เมื่อเราเป็นพุทธศาสนิกชนยึดหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เป็นทางปฏิบัติแล้วทำไมเราไม่ดูเยี่ยงพระองค์บ้าง พระองค์เป็นถึงพระพุทธเจ้าอันได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยบุรุษประเสริฐสุดในโลกนี้แต่พระองค์ก็ไม่ได้อวดดีไม่ได้เย่อหยิ่งจองหองและไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเลยแม้แต่น้อย ท่านกลับสอนไม่ให้เราประมาทสอนให้เราเห็นว่าไม่มีอะไรเที่ยงการเย่อหยิ่งจองหองอวดดีและการดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนั้นนอกจากจะเป็นนิสัยที่เลวแล้วยังทำให้คนเกลียดชังและจะยังให้เกิดศัตรูขึ้นอีกด้วย ผู้ที่มีนิสัยเช่นนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวมัวเมาหลงระเริงในความไม่เที่ยงนึกว่าตนดีวิเศษเหนือคนอื่นและถ้าเขาได้รับการดูถูกเหยียดหยามเข้าบ้างก็คงไม่ชอบเป็นแน่และนี่ก็คือความเห็นแก่ตัวของเขานั่นเอง ที่พ่อได้อธิบายและอุปมาให้เห็นนี้ก็เพื่อลูกจะได้มีความเข้าใจดีขึ้นจะได้เป็นเครื่องสังวรได้เพราะโดยหลักธรรมดาอันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นั้น เมื่อเราไม่อยากให้คนอื่นแสดงหรือกระทำต่อเราอย่างไรคนอื่นก็ไม่ชอบให้ใครมาแสดงหรือกระทำต่อเขาอย่างนั้นเช่นกัน เมื่อพ่อได้สอนไม่ให้ลูกอวดดีและไม่ให้เย่อหยิ่งจองหองดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแล้ว พ่อก็ขอสอนลูกให้เจียมตัวอย่าทำให้สูงเกินกว่าฐานะที่เป็นจริงด้วยเพราะการเจียมตัวนั้นจะทำให้คนรักใคร่และสงสารเท่ากับเป็นการลดตัวของเราลงซึ่งตรงกันข้ามกับการอวดดีและเย่อหยิ่งจองหอง ลูกต้องถือหลักอยู่ในใจเสมอว่าถ้าใครเข้าดีต่อเราเราจะต้องดีต่อเขาให้มากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ถ้าใครเข้าเลวต่อเราแล้วเราก็ควรปลีกตัวออกห่างจะทำเลวตอบเขาไม่ได้ ถ้าเรามีฐานะสูงต้องอย่าแสดงตัวให้สูงตามฐานะแต่จะต้องแสดงตัวลดลงถ้าเรามีอำนาจก็ต้องอย่าแสดงความมีอำนาจถ้าเรามีเงินต้องอย่าแสดงความร่ำรวยเช่นนี้เป็นต้น การแสดงตัวลดลงนี้เรียกว่าถ่อมตัวหรือเจียมตัวซึ่งนอกจากจะทำให้คนรักและสงสารแล้วยังไม่มีใครกล้ามาดูถูกเหยียดหยามได้แต่ทั้งนี้ต้องแล้วแต่กาลเทศะด้วย ส่วนการทำตัวสูงเกินกว่าฐานะที่เป็นจริงนั้นเท่ากับเป็นการหลอกลวงเช่นเราไม่รวยแต่แสดงตัวว่าเป็นคนรวยเราโง่แต่แสดงตัวว่าเป็นคนฉลาดเราเป็นคนธรรมดาแต่แสดงว่าเป็นคนมีเกียรติสูง คือแทนที่จะแสดงตัวลดลงกลับแสดงตัวให้สูงขึ้นผิดจากความเป็นจริงการแสดงตนเช่นนี้ไม่มีประโยชน์อย่างใดเลยแม้แต่น้อยคนที่เขารู้ความจริงเขาจะหัวเราะเยาะและดูถูกเหยียดหยามเราได้ฉะนั้นถ้าเราเจียมตัวไว้ทำตัวให้น้อยไว้ นอกจากคนเขาจะสงสารแล้วเขายังไม่กล้าดูถูกเหยียดหยามอีกด้วย 10. ทำตัวเป็นคนโง่อย่าทำตัวเป็นคนฉลาดอย่าคุยโวอวดรู้อวดฉลาดอวดร่ำอวดรวย หรืออวดในความเก่งกาจแม้เราจะรู้จริงฉลาดจริงรวยจริงหรือเก่งจริงก็ตาม และต้องเป็นคนยอมแพ้คนเว้นแต่การยอมนั้นจะกระทบกระเทือนถึงเกียรติยศชื่อเสียงและประโยชน์หรือผลได้เสียของเรา การแสดงหรือการอวดตัวว่าเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง เป็นคนรวย เป็นคนมีความรู้อะไรต่างๆเหล่านี้ เข้าอยู่ในลักษณะโอ้อวด อาจทำให้คนเกลียดชังได้ เพราะเป็นการยกตัวเองให้สูงขึ้น และขณะเดียวกันเท่ากับกดคนอื่นให้ต่ำลง ตามกฎธรรมชาตินั้นมนุษย์ทุกคนชอบได้รับการยกย่องสรรเสริญ อยากเป็นคนมีเกียรติ อยากเป็นบุคคลสำคัญ อยากเป็นใหญ่เป็นโต อยากให้คนอื่นเห็นว่าตนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เป็นคนเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง เป็นคนกล้าหาญเก่งกาจด้วยกันทั้งนั้น หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งก็คือ อยากเด่นในสังคมที่ตนอยู่ด้วยกันทุกคน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่แสดงแต่ก็มีความรู้สึกอยู่ในใจ เช่นนึกว่าตนเด่นในความสวย เด่นในความรู้ เด่นในการแต่งกาย เด่นในการเป็นคนกว้างขวาง เด่นในเกียรติ เด่นในความร่ำรวย อะไรเหล่านี้เป็นต้น สุดแต่เขาจะมีความรู้สึกอยู่ในจิตใจ ฉะนั้นเมื่อคนอื่นมีความรู้สึกเช่นนี้ ถ้าเราไปแสดงตัวว่าเราดีกว่าหรือเด่นกว่าเขาแล้ว เขาก็จะไม่พอใจ เท่ากับเป็นการกดเขาให้ต่ำลง เมื่อหลักเป็นเช่นนี้แล้ว เราจะไปแสดงความดีเด่นทำไม ใครอยากฉลาดก็ให้เขาฉลาดไป ใครอยากรวยก็ให้เขารวยไป ใครอยากเก่งก็ให้เขาเก่งไป ถึงความจริงเราแสดงจะดีกว่า รวยกว่าเขา หรือเก่งกว่าเขา เราก็ไม่ควรแสดง ปล่อยให้คนอื่นเขาคิดเขาแสดงไปดีกว่า เพราะไม่ได้ยังประโยชน์ให้แก่ตัวเราเองเลยแม้แต่น้อย ถ้าเรายอมเป็นคนโง่กว่า จนกว่า เลวกว่า คือยอมเขาเสียแล้ว เขาก็จะชอบ เป็นการยังไว้ซึ่งมิตรภาพ และซ้ำยังจะได้ชื่อว่าเป็นคนฉลาดอีกด้วย กฎธรรมชาติที่มีอีกอย่างหนึ่งคือ ทุกคนต้องการพูดหรือต้องการแสดงอะไรบางอย่าง เพื่อปกปิดปมด้อยของตน แต่การปกปิดนี้เอง บางทีก็แสดงความมีปมด้อยของตนออกมา โดยนึกว่าคนอื่นโง่กว่า หรือไม่รู้เท่าทันตน เช่นเด็กเมื่อทำอะไรผิดก็มักจะแกล้งทำโน่นทำนี่ หรือพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ เพื่อกลบเกลื่อนความผิดที่ตนทำ ทั้งนี้ก็เพราะคนโง่มักนึกว่าตนฉลาด นึกว่าตนรู้มากจึงชอบพูดชอบคุย และอวดรู้อวดฉลาดต่างๆ เมื่อหลักเป็นเช่นนี้แล้วทางที่ดี เพื่อให้คนนิยมรักใคร่และเคารพนับถือ ก็ต้องอย่าคุยโวโอ้อวด แต่ควรจะสำรวมกิริยาวาจา และต้อง 1. ทำตัวเป็นคนโง่ อย่าทำตัวเป็นคนฉลาด 2. ทำตัวเป็นคนจน อย่าอวดร่ำอวดรวย 3. ทำตัวเป็นคนธรรมดา อย่าอวดในความเก่งกาจสามารถ 4. ทำตัวเป็นคนยอมแพ้ อย่าเอาชนะคน ในเมื่อการยอมนั้นจะไม่นำความเสียหายมาสู่ตัวเรา 1. ทำตัวเป็นคนโง่ อย่าทำตัวเป็นคนฉลาด ความโง่หรือความฉลาดของคนเรานั้น อาจรู้ได้จากการพูด จากการแสดงหรือจากการปฏิบัติ ถ้าเราโง่แล้วแม้จะนึกว่าเป็นคนฉลาด และต่อให้ประกาศโฆษณาว่าเราฉลาดสักเท่าใด คนอื่นเขาก็ยังเห็นว่าเราโง่ หรือถ้าเราเป็นคนฉลาดแม้จะนึกว่าเราโง่ และต่อให้ใครๆว่าเราโง่ เขาก็เห็นว่าเราฉลาด เพราะความโง่หรือความฉลาดนั้นผู้อื่นเป็นผู้วินิจฉัย เราจะตัดสินตัวเราเองไม่ได้ อุปมาเช่นเดียวกับคนบ้าแสดงความบ้าๆอะไรออกมา แม้เขาจะนึกว่าเขาไม่บ้า และจะประกาศตนว่าเป็นคนดีไม่ใช่คนบ้า แต่คนอื่นทั่วๆไปเขาก็ว่าบ้า เราจะฝืนความรู้สึกและฝืนคำวินิจฉัยของคนอื่นไปไม่ได้ ฉะนั้นจงอย่าวินิจฉัยตัวเอง แต่ต้องให้คนอื่นเป็นผู้วินิจฉัย และทางที่ดีแล้วควรแสดงตัวตรงกันข้าม คือถ้าเราฉลาดก็ต้องเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ และต้องสำรวมกิริยาวาจา แสดงว่าเราเป็นคนโง่ รู้ไม่เท่าทัน แม้เราจะฉลาดหรือรู้ก็ควรทำเป็นไม่รู้เสีย ปล่อยให้ผู้ที่อยากฉลาดเขาแสดงกันเอง การที่เราทำตัวเป็นคนโง่นั่งฟังคนอื่นเขาแสดงความฉลาด แล้วเก็บความรู้จากคนอื่นนั้นนั่นแหละ เป็นการกระทำของคนฉลาด เพราะคนอื่นเขารู้เองว่าเราโง่หรือฉลาดแค่ไหน ฉะนั้นจงทำตัวเป็นคนโง่ไว้เสมอ อย่าคุยโวโอ้อวดว่าเราเป็นคนฉลาดเป็นอันขาด แม้เราจะมีความฉลาดมากสักเพียงใดก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เมื่ออยู่ในสังคมคนหมู่มาก ซึ่งจะตรงกับสุภาษิตของไทยเราว่า น้ำนิ่งไหลลึก 2. ทำตัวเป็นคนจนอย่าอวดร่ำอวดรวย ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันอีก ที่การอวดไม่ได้ยังประโยชน์อะไรให้แก่ตัวเราเลยแม้แต่น้อย กลับจะมีแต่ผลเสียอย่างเดียว เพราะถ้าทำตัวเป็นคนร่ำรวยแล้ว การใช้จ่ายก็ต้องหมดเปลืองมากขึ้น เพื่อให้สมกับฐานะที่เป็นคนรวย จะไปไหนหรือจะกินอะไรก็ต้องเป็นเจ้ามือออกให้คนอื่นเขาเรื่อยไป จะซื้ออะไรหรือทำอะไรก็ต้องให้ดีกว่าคนอื่นเสมอ นอกจากนั้นแล้วยังจะเป็นภัยแก่ตัวเองอีกด้วย เพราะคนรวยย่อมเป็นที่ปองของเหล่าโจร ถ้าจะพูดว่าการทำตัวเป็นคนรวย ก็เพื่อไม่ให้คนดูถูกก็ผิดอีก เพราะความมีหรือความจนไม่ได้วัดกันด้วยการอวด การแสดงหรือการคุย หรือจะว่าเป็นเครื่องวินิจฉัยความดีหรือความไม่ดีของคนก็ไม่ได้ เพราะคนจนอาจเป็นคนดีที่น่าคบ และคนรวยอาจเป็นคนที่ไร้ศีลธรรมไม่น่าคบค้าสมาคมก็ได้ และก็มีถมไป ฉะนั้นความมีหรือความจนจึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะดูถูกกันได้ คนเขาจะเคารพหรือดูถูกเรานั้นอยู่ที่ภูมิธรรม จรรยามารยาทและการวางตัว จริงอยู่คนรวยบางคนชอบดูถูกเหยียดหยามคนจน แต่เราจะไม่ถือสาอะไรกับคนพวกนี้ เพราะคนที่มีนิสัยดูถูกเหยียดหยามคนนั้น หาได้ชื่อว่าเป็นคนดีไม่ ถ้าเราไปถือหรือเอาเรื่องเช่นนี้มาเป็นสาระแล้ว เราก็ไม่ควรอยู่ในสังคมใดหมด เพราะการติกับการชม การดูถูกเหยียดหยามกับการยกย่องสรรเสริญ การรักกับการชัง เป็นของประจำโลก คนที่มีสันดานเหยียดหยามคนนั้นเขาชอบเหยียดคนวันยังค่ำ แม้เราจะทำตัวเป็นคนรวย ถ้ารวยจริงเขาก็ว่า ถ้าเรารวยไม่จริงแต่อวดรวยแล้ว เขากลับจะค่อนแคะและดูถูกเรายิ่งขึ้นไปอีก ฉะนั้นทางที่ดีจึงควรทำตัวเป็นคนธรรมดาหรือทำจนไว้ แม้ว่าเราจะรวยจริงก็อย่าแสดงความมั่งมี หรืออวดร่ำอวดรวยเลยเป็นอันขาด 3. ทำตัวเป็นคนธรรมดา อย่าอวดในความเก่งกาจสามารถ การคุยอวดในความกล้าหาญหรือในความเก่งกาจสามารถนี้ เข้าหลักคุยโว ซึ่งคนที่เก่งจริงเขาไม่คุยกัน สุภาษิตไทยเราก็มีว่า หมาเห่าใบตองแห้ง หรือหมาเห่าไม่กัด ซึ่งหมายความว่าดีแต่ปาก หรือคนพูดมากไม่เป็นคนจริงนั่นเอง ฉะนั้นการอวดการคุยเช่นนี้จึงไม่ใช่ของดี และก็ไม่มีใครเขาเลื่อมใสด้วย ซ้ำเขาจะดูถูกเหยียดหยามให้เปล่าๆ ดังศัพท์ที่เรียกกันว่าโม้ ตรงกันข้ามถ้าเราเป็นคนจริงเก่งจริง แต่เราทำตัวคล้ายคนไม่เก่ง นั่นแหละ คนเขากลับจะกลัวเกรงและชมเชย ฉะนั้นแม้เราจะเป็นคนเก่ง มีความกล้าหาญหรือเก่งกาจสามารถประการใดก็ตาม ก็ไม่ควรพูด ไม่ควรอวด ไม่ควรแสดง ปล่อยให้คนอื่นเขาเป็นผู้วินิจฉัยจะดีกว่า ถ้าเราถ่อมตัวหรือเจียมตัว และสำรวมกิริยาวาจาไว้เสมอแล้ว ก็จะทำให้คนนิยมนับถือยำเกรง 5. ทำตัวเป็นคนยอมแพ้ อย่าเอาชนะคน ในเมื่อการยอมนั้นจะไม่นำความเสียหายมาสู่ตัวเรา เรื่องนี้นับว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งในทางสังคม เพราะการเอาแพ้เอาชนะกันนั้น อาจทำให้เกิดแต่ความสามัคคี และเป็นเหตุนำมาซึ่งการทะเลาะวิวาทได้ เพราะพ่อได้กล่าวแล้วว่าคนทุกคนอยากเด่นอยากดี อยากอยู่เหนือคนอื่น และอยากเป็นผู้ชนะเสมอ ฉะนั้นเมื่อเราเอาชนะเขา เขาก็ต้องไม่พอใจเป็นธรรมดา ความจริงการแพ้หรือการชนะนั้นเป็นของธรรมดา เช่นการคุยออกความคิดความเห็นเป็นต้น เมื่อมีการขัดแย้งเกิดขึ้นก็อาจกลายเป็นการโต้เถียงกันได้ คนเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป จะให้มีความคิดความเห็นสอดคล้องต้องกันนั้นย่อมไม่ได้ และเมื่อต่างฝ่ายต่างมีความเห็นไม่ลงรอย จนกลายเป็นการโต้เถียงกันแล้ว ก็จะต้องลงเอยด้วยการแพ้กันข้างหนึ่ง และชนะข้างหนึ่งเสมอ บางทีการแพ้หรือการชนะนั้นอาจผิดทั้งคู่ หรือถูกทั้งคู่ก็ได้ แต่ธรรมชาติของมนุษย์เราส่วนมาก มีทิฏฐิและอุปาทาน คือการยึดมั่นในความเชื่อถือหรือความเข้าใจของตน ฉะนั้นด้วยการมีอุปาทานนี้เอง จึงเป็นเรื่องที่เอาแพ้เอาชนะกัน ต่างฝ่ายต่างก็หาเหตุผลและหลักฐานมาหักล้างซึ่งกันและกัน และเมื่อต่างเชื่อในความคิดเห็นของตนและมีอุปาทานความเชื่อมั่นเป็นทุนอยู่ในใจเช่นนี้แล้ว ก็ต้องนึกว่าความคิดเห็นของตนถูกเสมอ และเมื่อมาบวกกับความมีทิฏฐิเข้าอีก ก็เกิดความอายไม่ยอมแพ้ เมื่อเห็นว่าจะเถียงสู้เขาไม่ได้ด้วยเหตุผล ก็ต้องเอาข้างเข้าเถียง ในที่สุดก็อาจเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ และการโต้เถียงเอาแพ้เอาชนะกันนี้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เป็นแต่เพียงการเอาชนะกัน เพื่อให้รู้ว่าใครผิดใครถูกเท่านั้น แต่ผลสำหรับผู้ที่ชนะเล่า จะมีอย่างไรคำตอบก็คือ การทำให้ฝ่ายแพ้ต้องเกิดความอับอายขายหน้า และน้อยเนื้อต่ำใจ ทำให้ความรู้สึกของผู้แพ้ต้องต่ำต้อยลง แล้วในที่สุดก็เกิดความบาดหมางและเสียไปซึ่งมิตรภาพ กฎของธรรมชาตินั้นทุกคนต้องการเป็นฝ่ายถูก ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอหรือมาโต้เถียงขัดแย้ง ฉะนั้นถ้าเราเป็นฝ่ายยอมแพ้ ปล่อยให้เขาเป็นผู้ชนะเสียแล้ว ก็จะไม่มีการโต้เถียงและจะไม่มีเรื่องขึ้น อย่าลืมว่าการเอาชนะคนนั้นไม่มีทางเป็นคุณแก่ตัวเราเลย เว้นแต่จะเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงหรือผลได้เสีย อันจะนำความเสียหายมาสู่ตัวเรา เพราะแม้เราเถียงเขาชนะด้วยเหตุผลหรือในหลักฐาน แต่เราก็จะแพ้เขาในทางจิตใจ คือจะเสียไปซึ่งมิตรภาพ จะทำให้ผู้แพ้ไม่พอใจน้อยใจ เขาจะรู้สึกว่าเราทำให้เขาต่ำต้อยลง และทำให้เขาได้รับความอับอายขายหน้า หรือเป็นการเสียเกียรติ แล้วเขาก็จะมองเราในแง่ร้าย อาจถึงกับเสียความเป็นมิตรกันได้ และนี่คือผลเสียที่เราได้รับ ส่วนผลได้ก็ไม่เห็นมีอะไร อย่างมากก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะในการโต้เถียง แต่ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น เพียงไม่กี่วันเรื่องที่ถกเถียงกันก็ลืมหมดแล้ว แต่ผลร้ายในทางจิตใจนั้นยังจะอยู่อีกนาน แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายยอม คือเขาจะมีความคิดอย่างไร หรือจะนึกอย่างไร หรือจะเข้าใจอย่างไรก็แล้วแต่เขา ในเมื่อไม่เป็นการเสียหายแก่ตัวเรา หรือแก่ส่วนรวมแล้วก็ไม่มีเรื่องโต้เถียงกัน จะผิดถูกอย่างไรก็ช่าง ใครจะนึกว่าตัวดีวิเศษสักแค่ไหน หรือจะเก่งกาจสามารถสักเพียงใด ก็ให้เขานึกไปเอง เพราะเราไม่ได้เสียหายอะไรด้วย เช่นนี้แล้วเราก็ไม่ต้องทะเลาะกับใคร ไม่เสียเพื่อน ไม่เสียความสามัคคี ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการโต้เถียง การกีฬา หรือจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เราควรยึดหลักว่า ถ้าการเอาชนะนั้นจะเป็นการนำมาซึ่งการแตกความสามัคคี หรือเสียไปซึ่งมิตรภาพแล้ว ก็ให้ยอมแพ้เสียดีกว่า จะได้ไม่มีเรื่อง ไม่มีใครเกลียด ไม่มีศัตรู กลับจะมีแต่คนเห็นใจ ที่พ่อสอนให้ทำตัวเป็นคนยอมแพ้นี้ หมายถึงการยอมแพ้ในเรื่องธรรมดาที่การแพ้ชนะหรือการได้เสียนั้นไม่ได้ทำให้เราเสียหายอะไร แต่ถ้าการยอมแพ้นั้นจะต้องกระทบกระเทือนต่อเกียรติยศชื่อเสียง หรือผลได้ผลเสียของเรา อันเป็นเหตุให้เราต้องเสียหายแล้ว เราก็ต้องป้องกัน ต้องเอาชนะ คือกระทำทุกทางในทางที่ถูกที่ชอบ เพื่อรักษาเกียรติยศและชื่อเสียงของเรา หรือรักษาผลประโยชน์อันเป็นของเราเสมอ แต่ต้องพยายามทำด้วยความสุภาพ และพยายามที่จะไม่ให้เสียไปซึ่งมิตรภาพ ฉะนั้นการเอาแพ้เอาชนะกันนั้น ให้นึกถามตัวเองในใจก่อนเสมอว่า 1. ถ้าเรายอมเขาเสีย คือไม่เถียงหรือเอาชนะเขาแล้ว เราจะเสียประโยชน์อะไรบ้าง หรือจะเป็นการกระทบกระเทือนต่อเกียรติยศชื่อเสียงของเราหรือไม่ ถ้าได้พิจารณาเห็นว่าไม่เป็นการกระทบกระเทือนหรือเสียหายแล้ว ก็ให้ยอมแพ้เขาดีกว่าที่จะเอาชนะเขา 2. ถ้าเรายอมแพ้เขาแล้ว เราจะต้องเสียผล หรือเป็นการกระทบกระเทือนต่อเกียรติยศชื่อเสียงของเราแล้ว เราก็ต้องป้องกันและต้องพยายามต่อสู้ทุกทาง ด้วยวิธีที่ชอบและถูกต้องต่อวิถีทาง จะยอมแพ้ไม่ได้ โดยให้ยึดหลักว่า ต้องพยายามอย่างดีที่สุด ที่จะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าเราเป็นศัตรู พ่อขอยุติเพียงเท่านี้ พ่อแม่และญาติพี่น้องที่นี่อยู่เป็นสุขสบายดีด้วยกันทุกคน พ่อหวังว่าลูกคงอยู่สบายดี พ่อขอส่งความรักและคิดถึงอย่างมากมายังลูกด้วย รักและคิดถึงมาก จากพ่อ